ฉันขอย้ำอีกครั้งว่าฉันเกลียดนายโคตรเกลียดเลย
ผมรู้ครับว่าคุณเนี่ยเกลียดทหารญี่ปุ่นเกลียดมากแต่ท่านั่งของคุณมึงเกลียดตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเกลียดตรงไหนแต่เกลียดอย่างนี้เดียวโกโบลีชอบเกลียดนานๆนะครับน้ำจิ้มหกแล้วกูถ้าให้ดีเกลียดถึงกลางคืนแล้วนะครับจะได้เสีย โอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนตัวคุณเจ้าสาวให้เป็นนางเอกเกาหลี และเปลี่ยนคุณสามีให้เป็นกงยูโทรเลย ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หก แปด เก้า แปด แปด และประกันความฮาและให้เสียงโดยพันธมิตร โอ้โหเพื่อนที่แสนดีนัดเจอทั้งทีนัดกลางป่าเนี่ยนะสาดเอ้ยบอกทางก็ไม่ถูกบอกให้ search จาก จี พี เอส มันก็บอกว่าข้างหน้ามีบ่อข้างหน้ามีบ่อกูก็เดินตามบ่อแม่งไม่เจออะไรสัญญาณก็ไม่มีอ้าวเขย่าให้สัญญาณมาเขย่าแม่งรุ่นเขย่านี่กูโง่หรือกูฉลาดวะเนี่ยมาเขย่ามือถือแม่งเอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม้แทบไม้แทบไม้แทบไม้ชาติก่อนกูเป็นปลวกแทบไม้แทบไม้เงียมอร่อย
ปลวกที่ไหนมานั่งแทะเอ้า มองหน้าหาจีนเหรอ
ตีนมึงอยู่บนหน้าแล้ว
เปล่าแต่ตีนกูจะมาอยู่บนหน้ามึง
มาแล้วเหรอ
อะไรของมึง
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาตามสัญญาจริงๆทุกอย่างกำลังจะถูกเฉลยให้มึงหายงงแต่ตอนนี้กูยังงงตัวเองอยู่
อะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าเปล่ามานั่งงงตัวเองอยู่ในป่า แม่งมาแทะไม้ไผ่อย่างกับปลวก
เอ้าก็ชาติก่อนกูเป็นปลวก
อะไรของแม่งวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆแสงอะไรแวบๆเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มาได้ไงเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้าเนี่ยมันหายตัวได้เหรอ
กูเดินมา
เฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหไอ้ปัญญาอ่อน
เอ้าถ้าปัญญาดีกูจะแต่งชุดขาวอยู่ในป่าอย่างนี้เหรอ
โธ่มึงบ้าแล้วล่ะแบบนั้นเนอะ
ก็กูบอกแล้วไม่บ้ากูจะทำอย่างนี้เหรอห้าเก้าเท่านั้นห้าเก้าเท่านั้นแล้วมึงจะสะดุด
ชีวิตกูหลงทางก็น่าอนาถดวงอุบาทว์มาเจอคนบ้าอีก อะไรของมันวะเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆเนี่ยแสงแทงตาจากเบื้องล่างเฮ้ยจตุคามเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเข็มทิศนี่ว่าใครมาทำหล่นไว้วะเนี่ย เฮ้ย เข็มทิศของใคร ส่องแสงแทงตาเรา เฮ้ยโอ๊ยพอจับปุ๊บรู้สึกทันทีว่าปวดหัวปั๊บโอ๊ยปวดหัวนี่ผมปวดหัวนะ หน้าตาผมนี่ปวดหัวผมไม่ได้ยิ้มนะผมปวดหัวโอ๊ยไม่ได้ยิ้มทำไมหน้ากูเวลาปวดหัวแล้วเหมือนยิ้มวะโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดหัวโอ๊ย แล้วเราก็เป็นโกโบริโอ้ย เฮ้ยปวดหัวปั๊บ เป็นโกโบริปุ๊บ ทำไมแปลกๆอย่างนี้เอ้าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ที่ไหนวะเนี่ย StudioFun ภูมิใจเสนอ คู่ กัน ไม่ใช่คู่กรรม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรอะไรวะเนี่ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงจริงๆจะถามใครดีเนี่ย แล้วใส่ชุดทหารด้วยใครมาแอบถอดผ้าเราใส่ชุดใหม่ให้ตอนไหนวะเนี่ยบ้าแล้วบ้าไปแล้ว
โกโบริ
เยอะใครเรียกกู
แกนั่นแหละโกโบริ
เฮ้ย
หาตั้งนานมาทำอะไรตรงนี้
ฉันชื่อโกโบริอย่างนั้นเหรอ
ก็เออสิว่าไอ้ควาย โง่หรือบ้าจำชื่อตัวเองไม่ได้ ฉันชื่อคูโบต้าเป็นญาติกับยันมาและยามาฮ่า เป็นแพทย์สนามในค่ายญี่ปุ่นที่โตโยต้า
โอ้หลายยี่ห้อ
โกโบริจำคูโบต้าไม่ได้คูโบต้าไม่แปลกใจเท่ากับโกโบริจำชื่อตัวเองไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับโกโบริคูโบต้าอยากรู้
นี่หยุดนะเอาของของฉันคืนมา
ใครอ่ะเฮ้ยสวยเลยค่ะพระรามห้าพารากอน
ทหารญี่ปุ่นขี้ขโมย
ดาทหารญี่ปุ่นเราชื่อคูโบต้าไม่เกี่ยว
เอาของของฉันคืนมา
เฮ้ย ของของคุณเหรอผมไปขโมยอะไรของคุณเมื่อไหร่กันน่ะอะไรอ่ะ
ในมือนายนี่แหละ
ฮะ
ของของฉันน่ะ
เข็มทิศเข็มทิศเนี่ยนะ
เอาคืนไปเลย
คูโบต้ารู้ที่มาของโกโบริแล้วขี้ขโมย
เฮ้ยไม่ใช่
นี่แม่จริงๆนะคะไม่ใช่พ่อ นี่ แม่ถามจริงๆเหอะไปเก็บทหารสองคนนี้มาจากไหนเหรอ
พอดีเขาบอกว่าหิวนะคะแม่ก็เลยช่วยเขาเอาไว้เน่ะเอามากินที่บ้านเรา
งอบงอบงอบ
โอ้โห ที่บ้านเขาคงไม่ให้อาหารตรงนี้ คูโบต้าไม่ใช่สัตว์ที่อดอาหารแต่เราอดข้าวเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกเห็นเราไม่ค่อยหิวแต่คงโคตรหิวเลยล่ะถ้าเลี้ยงไว้สักปีคงล่มจมแน่นอน
อืมจริง คืนนี้นายสองคนก็นอนห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะห้องนี้สบายเย็นที่สุดแล้วห้อง วี ไอ พี เลยรู้ไหมนอนให้สบายนะเข้าใจไหม
คูโบต้าขอบคุณสำหรับห้อง วี ไอ พี ครับ เย็นสบายมากๆเลยติดแอร์แล้วครับขอบคุณสบายเวลาปวดขี้ไม่ต้องเดินไกล
ขอบคุณ อือกลิ่นขี้หอมชื่นใจ โอ้ คุณอังสุมาลินนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ โกโบริเห็นแล้ว เกิดอาการหายใจไม่ทัน หายใจแรงๆเดี๋ยวเกิดอารมณ์แล้วไปทำอะไรเข้าๆ ผู้มีพระคุณ ขอบคุณนะครับคุณอังสุมาลินที่ช่วยโกโบริในช่วงที่โกโบริสูญเสียความทรงจำครับโกโบริดีใจมากที่ อังสุมาลินดูแลโกโบริอย่างดีเลยโดยเฉพาะห้องนอนหอมชื่นใจทั้งคืนเลยครับ โอ้
ฉันก็ช่วยนายไปอย่างนั้นแหละ
อ้าว
ช่วยด้วยความมีคุณธรรมแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไร
โอ้ย
แต่จริงๆฉันอยากจะบอกนะว่าจริงๆแล้วฉันเกลียดทหารญี่ปุ่นเกลียดนายเกลียดทหารญี่ปุ่นทุกคนเข้าใจไหม ฉันขอย้ำอีกครั้งว่าฉันเกลียดนายโคตรเกลียดเลย
ผมรู้ครับว่าคุณเนี่ยเกลียดทหารญี่ปุ่นเกลียดมากแต่ท่านั่งของคุณมึงเกลียดตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเกลียดตรงไหนแต่เกลียดอย่างนี้เดียวโกโบริชอบเกลียดนานๆนะครับน้ำจิ้มหกแล้วกูถ้าให้ดีเกลียดถึงกลางคืนแล้วนะครับจะได้เสียไอ้ไม่ใช่ คุณอังสุมาลินครับคุณอังสุมาลินครับคุณอังสุมาลินก็
เฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตั้งใจเข้ามาเลยครับใจเย็นผมไม่ทำอะไรคุณใจเย็นครับผมแค่จะมาบอกว่าตอนนี้ตอนนี้มีระเบิดครับนี่ไงครับมาแล้วลูกหนึ่งโอ้
ไอ้ตาบ้า ช่วยด้วย ระเบิด
โอ้
อ้าฉันกลัวระเบิดช่วยด้วยช่วยด้วยฉันกลัวระเบิดกลัวระเบิดกอบริช่วยด้วยฉันกลัวระเบิด
โอ้โอ้จ้าโอ้ กลัวนานๆ กลัวนานๆคุณกลัวระเบิดแต่โกโบริกำเดาไหลแล้ว โกโบริไม่ได้หื่นเพียงแต่อยากได้
ยอมรับเลยค่ะ ตั้งแต่ได้เจอโกโบริทำให้จิตใจของอังสุมาลินเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนไปมองทหารญี่ปุ่นในแง่ดีมากขึ้นเลยค่ะ
โอ้โห ลูกสาวเราท่าทางฟินมากๆฮันเน่ ถ้าชอบเขาก็บอกเขาอย่าทำให้ทิฐิทำให้เราเป็นทุกข์นะรู้ไหม อังสุมาลินลูกแม่
เออว่าแต่มันจะดีเหรอคะแม่
อุ้ยดีสิถ้าไม่เอาแม่เอานะแม่ชอบคนญี่ปุ่นแม่อยากกินซูชิ
เฮ้ยระเบิดลงอะ
ว้ายใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่ยังไม่กลัวเลย
เฮ้ โกโบริล่ะ โกโบริจะเป็นยังไงอะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวดูแม่ยังไม่กลัวเลยแม่ไม่ตื่นตูมไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ ต้องไปดูโกโบริ
อ้าว โอ้โห แม่มึงนั่งอยู่นี่มึงจะไปดูไอ้โกโบริโอ้โหลูกแม่ช่างจริงใจเหลือเกิน
โกโบริอยู่ไหนโกโบริโกโบริอ๋อ ระเบิดอะโกโบริโกโบริอยู่ไหนตอบสิโกโบริ
หนีแล้วหนีแล้วระเบิดลงระเบิดลงเร็ว
โกโบริอยู่ไหน
ระเบิดระเบิด
โกโบริ
บังไฟบังไฟ
เขาหนีระเบิดจะมาหนีบ้างไฟ
โกโบริอย่าทำอย่างนี้สิใจคอฉันไม่ดีเลย โกโบริ
ฮิเดโกะเออเออ
ฮะเสียงโกโบรินี่
ใช่เออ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 
เฮ้ยขี้หมา
ขี้หมาบ้านป้างนี่โกโบรินอนอยู่นี่ไม่ใช่ขี้หมาเออชักแงกๆด้วย
ฮะ เฮ้ยใช่โกโบริจริงๆด้วยไม่ใช่ขี้หมา
ดูยังไงวะ
โกโบริเป็นไงบ้างโกโบริตื่นสิโกโบริจะต้องไม่เป็นไรนะโกโบริบอกให้ตื่นไงเล่าตื่นสิฮะ
โอ้ย โอ้
ตื่นฮ่าฮ่า
โอ้ พี่เดโกะแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย
ตื่น ทำไมยิ่งดูยิ่งแย่ลงล่ะ
โอ้เหม็นที่ปากมากเลย
โกโบริอย่าทำอย่างนี้สิฉันรักคุณนะโกโบริฉันรักคุณ
โอ้ย เหม็น ได้กินขี้หมามาหรือไงวะเออแต่เข้าอารมณ์รักต่อเถอะฮิเดโกะฮิเดโกะรักผมเหรอผมดีใจจริงๆฮิเดโกะ
ตื่นสิ
ถ้ารอดไปได้ผมจะซื้อยาสีฟันซอลมาให้ซอลเค็มแต่ดี
ฮะ โกโบริ โกโบริตื่นแล้วเหรอ
ผมตื่นมาเพื่อบอกว่าผมไม่ไหวแล้วโอ้กูจะตื่นมาทำไมวะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
โกโบริไม่นะโกโบริอย่าทำอย่างนี้สิโกโบริต้องตื่นนะคุณต้องอยู่กับฉันโกโบริอย่าทำแบบนี้สิ
โอ้ย โอ้ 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 โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนฮิเดโกะอย่าเพิ่งเขย่ามากกว่านี้เพราะตอนนี้ระเบิดระเบิดลงมาตรงหน้าเราแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนี่เราอยู่บนทางช้างเผือกหรือไง แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงโอ้ระเบิดลงตูมเดียวมาอยู่นี่เลย มันคือที่ไหนทางช้างเผือกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราฝันไปหรือไงเฮ้ยไม่น่าใช่ พอตื่นมาก็เจอนมโอ้โหนมเต็มหน้าไม่ใช่นมร้านมนด้วยนมผู้หญิงนมฮิเดโกะนมเธอแน่ๆเลยฮิเดโกะนมใหญ่มาก
ถ้ามึงจะเอากูกูยอม
ไอ้ผีกระเทย
ไม่รอดแน่มึง
โอ้ยตายตายแล้วกูช่วยด้วยน่ากลัวมากเยอะเออแต่โชคดีพอลุกขึ้นยืนปั๊บอีผีกระเทยหายไปเลย แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่เข็มทิศก็ยังอยู่เราฝันไปหรือไงเนี่ยเฮ้ยเออเสียงคุ้นๆน่ะเฮ้ย
ขอโทษนะคะ
เสียงฮิเดโกะนี่หว่า เออ เฮ้ย เป็นคนใหม่แต่หน้าเหมือนเดิม
ดิฉันขอเข็มทิศคืนได้ไหมคะ สุดหล่อ
อุ้ยคำสุดท้ายชื่นชอบมากสุดหล่อโอ้เธอเป็นคนตาถึงจริงๆความรักบางทีก็เป็นสิ่งที่พูดยากนะครับคุณเคยคิดไหมครับว่าคู่ครองของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้อาจเคยเป็นคู่รักของคุณเมื่อชาติที่แล้วก็ได้ ซึ่งมันก็มีส่วนทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับเธอและครองรักกับเธออีกครั้งยังไงล่ะครับแต่ถึงจะใช่หรือไม่ใช่ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนั้นแล้วจงรักและเก็บรักษาให้เขาอยู่กับคุณตลอดไปนะครับขอบคุณครับ